สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยจะพามาดูมะนาวแป้น ออกทุกช่อเลยค่ะดอกนะคะ แล้วก็ติดลูกทุกช่อด้วยดูนี่กำลัง ติดลูกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ดู ดู ออกทุกช่อจริงๆนะ ดอกเขาเยอะมาก แล้วลูกเขาบอก ต้นนี้ลูกเท่าส้มเขียวหวานน่ะ นี่ค่ะดู ดู ดู ออกทุกช่อดอกดกมากเลยค่ะ ดกจริงๆนะคะ นี่ดูอันนี้ลูกนี้ยังไม่โตดี เต็มฝ่ามือพี่ต้อยเลยเนี่ยดู นี่มาดูตรงนี้กันมาดูตรงนี้ นี่ก็ออกทุกช่อจริงๆเลยนะ เขาดกอะค่ะ มะนาวแป้นนะคะ ตอนนี้มะนาวแพง นี่ค่ะดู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  ดอกดูดอกโอ้ยดูพวงนี้พวงนี้พวงนี้ นี่ค่ะพวงนี้ แกล้งมะนาวก็จะถ้าเราอยากให้เขาแตก เราก็ เด็ดใบแก่ๆนะเนี่ยอย่างใบแก่ๆตรงเนี้ยเนี่ยเราก็สามารถเลาะได้เนี่ย เราไม่ต้องเลาะใบอ่อนเดี๋ยวตรงใบแก่ๆเนี่ย ถ้าเราเลาะออกเขาก็จะแตก ยอดขึ้นมานะคะ มันก็จะได้ ออกดอกออกลูก ดู มะนาวลูกใหญ่ค่ะ เนี่ยโอ้ยติดลูกทุกช่อจริงๆเลยนะคะ ข้างบนก็ติดลูกใหญ่เท่าส้มเขียวหวานจริงๆเลย รดด้วยนี่นะคะ น้ำจุลินทรีย์แล้วก็ น้ำซาวข้าวนะ ลูกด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 มุดไปถ่ายตรงนี้กันแป๊บ พาไปดูลูกใหญ่ใหญ่มาก นะคะเราก็รดด้วยน้ำจุลินทรีย์แล้วก็ รดด้วยน้ำซาวข้าว แกล้งมะนาวนะคะนี่ค่ะ โอ้ดูดิออกดอกเป็นปั้นเลยกำลังติดลูกเลยค่ะ นี่เราก็แกล้งมะนาวนะ นี่แกล้งมะนาวก็คือเลาะใบแก่อย่างที่พี่ต้อยบอกอะ่ะ เขาก็จะได้ออกลูกออกดอกออกลูกเยอะๆแตกกิ่งอะค่ะ ดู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  อยากจะให้เห็น ลูกนี้ ใหญ่กว่าส้มอีกค่ะ ดูมือ ดูมือ นี่ค่ะ มะนาวแป้นนะคะ มะนาวแป้น น้ำเยอะ ดกด้วยค่ะ ดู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  ดูดอกดูดอก กำลังติดลูกเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะพามาชมมะนาวแป้นนะคะ น้ำเยอะ ดกออกทุกช่อทุกกิ่ง ดู กำลังออกทุกช่อทุกกิ่งเลยค่ะนี่ค่ะ เขาได้น้ำจุลินทรีย์ไงรดอาทิตย์ละครั้ง นะคะมะนาวนี่อย่ารดเยอะนะรดอาทิตย์ละครั้งพอนะน้ำอ่ะแล้วมาเราก็ใส่จุลินทรีย์อาทิตย์ละครั้งแล้วก็ น้ำซาวข้าวนะคะเราซาวข้าวแล้วเนี่ย เราก็เอาน้ำมาลดนะคะ มันก็เป็นการบำรุง ต้นดินให้ สมบูรณ์ต้นไม้ก็ออกดอก ออกลูกออกผลรู้ดอกเต็มเลยค่ะลูกเต็มเลย นี่ค่ะ ดอกเยอะจริงๆค่ะออกแล้วออกดอกแล้วเขาติดลูกด้วยนะคะ เขาออกดอกแล้วเขาติดลูกทุกลูกเลยเขาติดทุกช่อเลยอ่ะ เนี่ย ค่ะวันนี้พี่ต้อยก็พามาดูนะคะ มะนาวแป้นดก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 ค่ะ ออกทุกช่อ โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ Thanks for watching bye ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ พามาดูมะนาว ดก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 ค่ะบายค่ะ